เดี๋ยวเราจะสวดมนต์สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ที่มีพระคุณอันไม่มีประมาณนี้ เพื่อ ความบริสุทธิ์บริบูรณ์และความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับตัวเรา และชาวโลกทั้งหลาย โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์นะจ๊ะ อย่าลืมว่าเราจะต้องสวดมนต์จนเห็นธรรมให้ได้ เพราะสวดมนต์ก็เหมือนยาทานั่นแหละ ภาวนาเหมือนยายากินยาฉีด สวดมนต์ก็ ยาทาคือผิวๆหน่อย แต่บางทีมันต้องทั้งกินทั้งทา ทั้งฉีด ตอนนี้เราก็จะเริ่มต้นเอาตรงทากันก่อน แล้วให้มันซึมเข้าไปถึงข้างในเลย คือสวดมนต์สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยจนกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนี่แหละ ก็มีหลักวิชาว่า ระหว่างสวดนั้นใจต้องใสใส เบิกบานสบาย ให้ความเคารพเลื่อมใส ในบทสวดทุกถ้อยทุกคำทีเดียว แล้วก็ทำตัวของเราประหนึ่งว่า เราไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันพร้อมๆกัน สวดสรรเสริญพระคุณของท่าน ด้วย ใจที่เลื่อมใส เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญจริงๆ เสียงที่เปล่งออกมาก็ ดังพอดี ไม่ดังมากก็ทั้งเหมือนตะโกนกันนะ แต่ไม่เบาเหมือนกระซิบอะไรกันเนี่ย เอาว่าดังพอดีที่เราได้ยินด้วยหูของเราเอง ข้างๆก็เราได้ยินเรามันจะได้เป็น พลังใจเชื่อมพลังใจเป็นพลังใจให้ซึ่งกันและกัน และพลังใจนั้นก็จะรวมกันไปหมดเลย แล้วก็ แผ่ไปในทุกทิศทุกทาง และไม่ใช่ว่าเราจะสวดเฉพาะพวกเรานะกายละเอียดเขา ที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยก็จะ ร่วมสวดกันไปพร้อมกับเราไปด้วย ดังนั้นในเวลาสวดก็ต้อง ให้มีความเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง แล้วก็ ระหว่างสวดก็ นึกน้อมใจลงไปในกลางกาย ให้ เห็นองค์พระในตัวหรือดวงใสๆในตัว หรือทำความรู้สึกว่ามี องค์พระดวงใสๆในตัวหรือครอบตัวเรา อย่างนี้นะจ๊ะ